สิ่งที่ดีที่สุดในการกระตุ้นจิตใต้สำนึก ซึ่งนั่นก็คือความเจ็บปวด สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U วันนี้เราจะมาดูเนื้อหาใน EP ที่ 4 ซีซั่น2 ของซีรีส์ที่มีชื่อว่า Westworld หลังจากที่ EP ก่อน กองกำลังของ The Lost ได้เข้าปะทะกับพวกหุ่นในสมรภูมิที่ป้อมฟอรอนโฮมและก็กลายเป็นพวก Host โดยการบัญชาการของโดโลเลสที่สามารถเอาชนะกองกำลังของ The Lost ได้ แต่ทว่าโดโลเลสเองก็ต้องสูญเสียปีเตอร์พ่อของเธอไปอีกครั้ง เนื่องจากว่าปีเตอร์ในตอนนี้นั้น สมองของเขามีข้อมูลสำคัญบางอย่าง ที่ทาง The Lost ต้องการตัวมากที่สุด ส่วนทางด้านสถานการณ์ของสวนสนุกในตอนนี้ ก็ได้เกิดเรื่องจนลุกลามไปจนถึงขอบอุทยาน และก็มีแขกหน้าใหม่อย่างเอมิลี่ได้เข้ามาร่วมชะตากรรมในครั้งนี้ด้วย และเรื่องราวในตอนนี้มันจะเป็นแบบไหน หากพร้อมกันแล้วเราไม่รอช้า รีบไปดูเนื้อหาใน EP นี้พร้อมกันเลยครับ EP นี้เปิดขึ้นมาที่การพักผ่อนหย่อนใจของนายทุนใหญ่อย่างเจมส์เดอะลอสเจ้าของสวนสนุกทั้งหมด เขาได้ทำกิจวัตรในห้องที่มีรสนิยมสุดหรูหราและแวดล้อมไปด้วยเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย และแล้ววิลเลียมลูกเขยคนโปรดของเขาก็เข้ามา เพื่อแจ้งความคืบหน้าธุรกิจที่ลงทุนไปกับสวนสนุก ซึ่งในตอนนี้วิลเลียมนั้นก็ดูจะมีอำนาจมากขึ้น และได้รับความเชื่อใจจากเจมส์เป็นอย่างมาก และแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่วิลเลียม หรือว่าชายชุดดำในเหตุการณ์ปัจจุบัน เขาก็ได้ขี่ม้ามากับลอเรนซ์จนมาเจอเข้ากับแคมป์ก่อสร้างรางรถไฟ ซึ่งสิ่งที่น่าสยดสยองก็คือ บรรดาแขกผู้ดีในสวนสนุกแห่งนี้ ต่างก็โดนเหล่าหุ่นยนต์คนงาน จับมาฆ่าอย่างทรมาน และก็เอาศพมายัดเรียงกันเป็นหมอนรางรถไฟ วิลเลียมยังก็ยังทึ่งและมองดูด้วยความตกใจ ที่พวก Host นั้นได้เริ่มล้างแค้นมาไกลขนาดนี้ เขาจึงหันไปพูดกับลอเรนว่ารางรถไฟนี้มันควรจะมุ่งหน้าไปทางเหนือไม่ใช่ทางทิศตะวันตก ดูเหมือนว่าเกมของฟอร์ดจะมีคนมาร่วมเล่นหลายคน ดูเหมือนว่าฟอร์ดนั้นกำลังจะจัดงานรวมญาติ ทั้งสองจึงมุ่งหน้าตามรางรถไฟไป ที่กำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองที่ครอบครัวของลอเรนอยู่ และภาพก็ตัดมาที่ครีมินไทเธอกำลังลากตัวของเบอร์นาร์ดไถลไปกับพื้น และก็ปล่อยตัวเขาทิ้งเอาไว้ในที่ห่างไกลผู้คน จากนั้นครีมินไทก็แก้เชือกให้กับเบอร์นาร์ด และเธอก็เดินจากไปโดยที่ไม่พูดอะไรเลยสักคำ เบอร์นาร์ดก็จำเป็นจะต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวคนเดียว เขาหยิบเอาปืนยาวข้างตัวของเขาขึ้นมา ที่ครีมินไททิ้งเอาไว้ให้มาเป็นอาวุธ จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในถ้ำที่อยู่ตรงหน้าเขา เมื่อเดินเข้ามาก็ได้พบว่า ในถ้ำนี้มีซากสิ่งของวางกระจัดกระจายอยู่ ราวกับว่ามีคนอยู่ข้างในนี้ด้วย และเมื่อเบอร์นาร์ดเดินเข้ามา ก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งนอนอยู่ และเมื่อหญิงสาวคนนั้นตื่นขึ้นมา เธอก็ได้อุทานใส่เบอร์นาร์ดไปทันทีว่า ไปให้พ้นๆเลยอย่าเข้ามาใกล้ เบอร์นาร์ดก็ถึงกับตกใจ เพราะว่าหญิงสาวคนนี้ก็คือเอลซีอดีตลูกทีมของเขาที่หายตัวไป หลังจากที่เบอร์นาร์ดนั้นถูกบังคับให้ทำร้ายเธออย่างไม่มีเจตนา จนคิดว่าเธอนั้นตายหรือว่าสับสนไปแล้วซะอีก และในตอนนี้เมื่อเบอร์นาร์ดได้มาเจอกับเธออีกครั้ง เอลซี่ก็ยังคงมีความหวาดระแวง ในตัวของเบอร์นาร์ดเป็นอย่างมาก เบอร์นาร์ดก็พร้อมที่จะพิสูจน์ในความบริสุทธิ์ใจของเขา เขาได้ใช้ปืนยิงเข้าไปที่โซ่ตรวน ที่ล่ามขาของเอลซี่เอาไว้ และช่วยเธอให้เป็นอิสระในที่สุด แต่ทว่าเอลซี่นั้นก็ยังไม่ไว้ใจ เธอรีบคว้าปืนแล้วก็จ่อไปที่เบอร์นาร์ด เอลซี่โมโหมากแล้วก็พูดว่าไอ้สารเลวคุณรัดคอฉันจนสลบและนำฉันมาทิ้งไว้ที่นี่พร้อมกับโปรตีนแท่งและถังน้ำเบอร์นาร์ดจึงพูดอธิบายกลับไปว่าผมไม่ได้ทำฟอร์ดเป็นคนทำคุณต่างหากเขาเป็นคนบังคับผมคุณรู้มากเกินไปเขาจะยอมเสี่ยงให้คุณหยุดเขาไม่ได้เอลซี่จึงสวนกลับไปทันทีว่าหยุดเขาไม่ให้ทำอะไรเบอร์นาร์ดก็อธิบายต่อว่าฟอร์ดได้เขียนเกมใหม่ขึ้นมาและเราทุกคนอยู่ในเกมนั้นตอนนี้หุ่นทั้งหมดเป็นอิสระหมดแล้วแต่ทันใดนั้นขณะที่เบอร์นาร์ดพยายามอธิบายให้กับเอลซี่อยู่ๆระบบของเขาก็เกิดผิดปกติอีกครั้งเบอร์นาร์ดก็ชักและสั่นไปทั้งตัวซึ่งเมื่อเอลซี่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากเธอจึงรีบเอาแท็บเล็ตของเบอร์นาร์ดขึ้นมาดูและเธอก็ยิ่งตกใจขึ้นไปอีกเมื่อเธอรู้ว่าจริงๆแล้วเบอร์นาร์ดนั้นคือหุ่นยนต์เธอพูดออกมาด้วยความสงสัยว่าคุณมีครอบครัวคุณมีภูมิหลังแต่ทำไมคุณถึงกลายเป็นหุ่นไปได้ตอนนี้เธอยิ่งไม่เข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่เมื่อเห็นอาการของเบอร์นาร์ดนั้นไม่ดีขึ้นเธอจึงจำเป็นจะต้องช่วยเหลือเขาก่อน เมื่อเบอร์นาร์ดอาการดีขึ้นมาแล้วเขาจึงบอกสถานการณ์ของบริษัทในตอนนี้ให้เอลซี่ได้รับรู้ว่ามีบางอย่างอยู่ที่นี่บางอย่างที่พวกเขาพยายามสร้างมันขึ้นมาหลายปีแล้วแต่ฝั่งเอลซี่ก็บอกไปว่าสมองของคุณได้รับความเสียหายเหมือนกับคุณถูกยิงเลยล่ะฉันก็อยากจะช่วยคุณนะแต่ตอนนี้เราอยู่ในเขต 22 มันไม่มีเครื่องมือใดๆเลยทั้งสิ้นซึ่งสันนิษฐานของเธอนั้นก็เป็นจริงเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเบอร์นาร์ดนั้นเกิดจากการที่ฟอร์ดบังคับให้เขายิงตัวเองตายจึงทำให้สมองของเขานั้นได้รับการกระทบกระเทือนเขาจึงจำเป็นจะต้องเติมสารหล่อลื่นสมองเข้าไปอยู่ตลอดและในที่แห่งนี้ก็ไม่มีสารนั้นด้วยและตอนนั้นเบอร์นาร์ดก็พยายามนึกภาพในตอนที่เขาเคยมาที่นี่เมื่อครั้งที่เขาจับตัวของเอลซี่มาไว้ที่นี่สุดท้ายเขาก็จำได้เขาพูดกับเอลซี่ไปทันทีว่าที่นี่มีอาคารอยู่เบอร์นาร์ดจึงเดินนำเข้าไปในถ้ำนั้นอีกครั้งและก็สำรวจตามภาพที่เขาจำได้จนเขาได้มาเจอกับประตูลับแห่งหนึ่งเขาบอกว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆฟอร์ดจึงให้คลีเมนไทน์พาผมมาที่นี่เมื่อเขาดึงคันโยกประตูสุดไฮเทคก็ได้เปิดออกทั้งคู่จึงเดินเข้าไปในตัวอาคารนั้นแต่ทว่าเอลซี่ก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เธอได้เห็นในนั้นเพราะว่ามีศพนอนตายเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้าวของกระจัดกระจายไปจำนวนมากและแล้วทันใดนั้นเอลซี่ก็ได้ยกปืนขึ้นมาและก็เล็งไปที่หุ่นตัวสีขาวที่เฝ้าห้องแลบอยู่ที่นี่เธอตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าเธอนั้นก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนฝั่งเบอร์นาร์ดก็พยายามห้ามว่าหุ่นตัวนี้มันไม่อันตรายแต่ด้วยความตกใจและความระมัดระวังของเอลซี่เธอก็ได้กระหน่ำยิงใส่หุ่นตัวนั้นไปทันทีหลายนัดจนทำให้หุ่นตัวนั้นตายคาที่จากนั้นเอลซี่จึงหันไปถามเบอร์นาร์ดถึงสถานการณ์ที่นี่ว่าพวกเขาทำอะไรกับที่นี่กันแน่เบอร์นาร์ดก็ตอบกลับไปว่าผมว่าพวกเขาเฝ้าดูแขกที่เข้ามาในสวนสนุกแห่งนี้อยู่เอลซี่ก็ถามต่อไปอีกว่าแล้วพวกเขาต้องการอะไรจากพวกแขกเบอร์นาร์ดคุณมีส่วนกับโครงการนี้ด้วยหรือเปล่าเบอร์นาร์ดก็ตอบกลับไปทันทีว่าไม่และตอนนั้นเอลซี่ก็พยายามหาสารหล่อลื่นเพื่อที่จะนำมันมาฉีดให้กับเบอร์นาร์ดแต่แล้วเธอกลับได้เห็นสารนั้นใส่เอาไว้ในเข็มฉีดยาเรียบร้อยซึ่งเมื่อเธอเห็นก็รู้สึกงงเป็นอย่างมากเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถูกเตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วเธอจึงหันไปจี้ถามเบอร์นาร์ดไปอย่างรัดกุมว่าตอนนี้ฟอร์ดยังควบคุมคุณอยู่หรือเปล่าซึ่งเบอร์นาร์ดก็ตอบไปตามตรงว่าไม่ตอนนี้ฟอร์ดตายแล้วจากนั้นเอลซี่ก็ทำการฉีดสารนั้นให้กับเบอร์นาร์ดแล้วก็ทำการปิดระบบของเขาชั่วคราวเพื่อที่จะซ่อมแซมสมองในส่วนที่เสียหายของเขา และแล้วภาพก็ตัดมาที่เอมิลี่ เธอถูกพวก Ghost Nation จับตัวเอาไว้ในป่า รวมถึงผู้แขกอีกหลายคน ซึ่งในกลุ่มนี้เราก็จะได้เห็นเจ้าหน้าที่สตาฟถูกจับรวมอยู่ด้วย สตาฟก็โดนพวก Ghost Nation พร่ำบ่นอะไรใส่เขาสักอย่าง แต่ทว่าสตาฟนั้นก็ไม่เข้าใจในภาษาของคนเหล่านี้ เอมิลี่ที่ฟังออกเธอจึงพูดกับสตาฟไปว่า พวกนั้นบอกว่าใกล้จะถึงเวลาอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเมื่อสตาฟได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปทันทีว่า คุณใช้เวลาอยู่ในอุทยานนี้นานมาก จนสามารถเข้าใจในภาษาของพวกนี้อย่างนั้นหรอ แต่ทว่าเอมิลี่นั้นก็ไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้น สตาฟก็ยังบอกกับเอมิลี่ไปอีกว่า ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น รอทีมฉุกเฉินอยู่ที่นี่แหละ พวกเขามีมาตรการช่วยเหลืออยู่ และพวกเขาจะช่วยคุณออกไปได้อย่างปลอดภัย ฝั่งเอมิลี่ก็ตอบกลับไปว่า ขอบใจนะ แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะออกไปจากที่นี่ จากคำพูดของเธอดูเหมือนว่าเอมิลี่นั้น เหมือนจะมีแผนการทำอะไรบางอย่างอยู่ในสวนสนุกแห่งนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเธอนั้นจะทำอะไร และเธอจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสวนสนุกแห่งนี้หรือไม่นั้นเราก็ยังไม่รู้ จากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาที่วิลเลียม เขาได้พาลอเรนขี่ม้ามาจนถึงที่บ้านของลอเรนอีกครั้ง แต่ทว่ารอบนี้โซนบ้านของลอเรนนั้น กลับดูเงียบผิดปกติ ทั้งคู่ได้มานั่งพักที่ร้านเหล้าร้านเดิมที่พวกเขานั้นเคยมาก่อนหน้านี้แล้ว และวิลเลียมก็พูดกับลอเรนไปว่า นายดูไม่ดีใจเลยนะที่ได้กลับมาบ้านเกิด แต่ฝั่งลอเรนก็ตอบกลับไปว่า ฉันไม่ใช่คนติดบ้านนะแต่โชคดีที่มีเมียและลูกคอยเทิดทูนฉัน ฉันเป็นคนเลวฉันรู้ สิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันทำได้ ก็เพียงแค่ปลีกตัวออกห่างจากพวกเขา แต่แล้วทันใดนั้นก็มีหุ่นคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพวกเขาพร้อมกับอาวุธปืน เมื่อวิลเลียมจะหันไปจัดการกับหุ่นตัวนั้น ก็ได้มีหุ่นอีกคนหนึ่งเอาปืนมาจ่อไปที่วิลเลียม และชายคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือแคทด็อกที่ถูกเท็ดดี้ปล่อยตัวมานั่นเอง วิลเลียมที่เห็นแบบนั้นจึงต้องยอมวางปืนของเขา และก็ถามแคทด็อกกลับไปด้วยความสงสัยว่า ทหารของแกหายไปเยอะเลยนะ มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา คนที่เหลือไปอยู่ไหนกันหมดแล้ว ฝั่งแคทด็อกก็ตอบไปตามตรงว่า พวกเราโดนตลบหลัง จากนางแพทย์สยาที่มีชื่อว่าไวแอกซึ่งเมื่อวิลเลียมได้ยินแบบนั้นก็อุทานขึ้นมาทันทีว่า เธอเก่งไม่ใช่เล่นๆเลยนะ จากนั้นแคทด็อกก็ได้จับตัววิลเลียมและลอเรนซ์เข้าไปไว้ในโบสถ์ซึ่งในโบสถ์นั้น ครอบครัวของลอเรนซ์รวมถึงชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ด้วย ก็ถูกจับเอาไว้ที่นี่กันหมด ตอนนั้นแคทด็อกที่เข้ามาควบคุมที่นี่แล้ว เขาก็ได้พูดประกาศบอกกับทุกคนในโบสถ์นั้นไปว่า เราต้องการอาหารเหล้าและก็กระสุนปืน พวกแกมีผู้เฒ่าผู้แก่ อยู่ในหมู่บ้านนี้ที่พอจะเป็นตัวแทน ที่สามารถทำข้อตกลงเหล่านี้ได้ไหม และทันทีนั้นก็มีชายแก่ที่กล้าหาญคนหนึ่งลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนของชาวบ้าน แต่ทว่าชายแก่คนนั้นกลับโดนแคทด็อกยิงใส่อย่างโหดเหี้ยมทำให้ชายแก่คนนั้นล้มลงไปทันที จากนั้นแคทด็อกก็พูดขู่ทุกคนไปอีกว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อทำข้อตกลงใดๆทั้งสิ้น เรารู้ว่าพวกแกนั้นคือพวกกบฏ เพราะฉะนั้นบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าเอาอาวุธไปซ่อนเอาไว้ที่ไหน ไม่งั้นพวกแกตายหมดแน่ ซึ่งเมื่อลอเรนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกหวั่นใจเป็นอย่างมาก แต่เขาก็ยังคงหาทางสู้ เขาจึงหันไปถามวิลเลียม ต่อหน้าลูกเมียของเขาที่กำลังหวาดกลัวอยู่ว่า นายเคยบอกฉันว่านายมีลูกสาวนี่ ฉันจำได้ว่านายเคยบอกฉัน แต่ไม่รู้ว่าตอนไหน ถ้าเป็นนาย นายก็คงไม่อยากใช้ลูกสาว เห็นนายตายต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นใช่ไหม ฉันเองก็ด้วย ฉันจะไม่ยอมถูกยิงตายต่อหน้าลูกสาวของฉันเด็ดขาด เราต้องไปเอาอาวุธมาจัดการกับพวกมัน ซึ่งเมื่อวิลเลียมได้ยินแบบนั้น เขาจึงถามกลับไปทันทีว่า แล้วนายรู้หรอว่าอาวุธเหล่านั้นมันอยู่ที่ไหน ลอเรนซ์ก็ตอบกลับไปทันทีว่า ในหลุมศพที่ไม่มีป้ายทางด้านหลังของโบสถ์เราจะรอให้พวกมันเมา แล้วเราก็รีบไปเอาอาวุธเหล่านั้น ซึ่งเมื่อวิลเลียมรู้ที่เก็บของอาวุธแล้ว เขากลับไม่ยอมทำตามแผนของลอเรนซ์เขาได้หันไปพูดเจรจากับแคทด็อกว่า เรามาทำข้อตกลงกันดีกว่า อาวุธอยู่ในหลุมศพหลังโบสถ์นั้น ฝั่งแคทด็อกเมื่อได้ยินแบบนั้น ก็เดินเข้ามาใกล้วิลเลียมแล้วก็พูดไปอย่างเยาะเย้ยว่าสำหรับคนที่อยากจะทำข้อตกลง แกไม่ช่ำชองเอาซะเลยนะ แกควรจะตั้งเงื่อนไขก่อน ก่อนที่จะมอบสิ่งของนั้นให้กับคนอื่นซิแต่ฝั่งวิลเลียมก็สวนกลับไปว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันเสนอ ฉันรู้สิ่งที่แกไม่รู้ ฉันรู้ว่าแกกำลังจะไปที่ไหน แกบอกคนของแกว่าแกนั้นรู้ แต่จริง ๆ แล้วแกนั้นไม่รู้เลย รู้เพียงแต่ว่าแกนั้นต้องการเกียรติยศ แต่แกไม่รู้ทางว่าจะไปทางไหน แต่ว่าฉันนั้นรู้ ซึ่งเมื่อแคทด็อกได้ยินแบบนั้นจึงยอมตกลง และภาพก็ตัดไปยังเหตุการณ์ในอดีตอีกครั้ง ในช่วงที่สวนสนุกกำลังเปิดใหม่ๆ เจมส์เดอะลอสที่กำลังเพลิดเพลินอยู่ในห้องส่วนตัวของเขาอย่างเช่นเคย จากนั้นวิลเลียมลูกเขยของเขาก็ได้เข้ามาหาเขาอีกครั้ง ตอนนั้นวิลเลียมก็พูดกับเจมส์ว่า อย่างที่ผมบอก พวกเขาพยายามสร้างบรรทัดฐาน เพื่อความเที่ยงตรง นี่คือบททดสอบ ซึ่งเมื่อเจมส์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับไปว่า เพื่ออะไรกัน เพื่อที่นายกับฉันจะได้ถามคำถามเดิมแบบนี้นะหรอ ยังอยู่ไกลความจริงมากอย่างนั้นใช่ไหม ฝั่งวิลเลียมก็ตอบกลับไปว่า ตอนแรกมันก็ใช่ พร้อมกับยื่นเอกสารอะไรบางอย่างให้กับเจมส์และเมื่อเจมส์ได้เปิดอ่านดู แต่ข้อความในจดหมายนั้นก็มีแต่ข้อความที่หยาบคายและก็ท้าทาย ฝั่งเจมส์ก็ยิ้มและก็พูดใส่วิลเลียมไปว่า ฉันนึกว่านายจะเอาเงินของฉัน ไปละลายแม่น้ำเล่นซะอีก ไอ้พวกฉวยโอกาส นี่ฉันไม่ได้อยู่แคลิฟอร์เนียอย่างนั้นสินะ ฝั่งวิลเลียมก็ตอบกลับไปอย่างมีเล่ห์เหลี่ยมว่า มันสำคัญด้วยเหรอ ในเมื่อคุณก็แยกไม่ออกอยู่แล้ว เจมส์จึงขย้ำกระดาษใบนั้น และก็ปามันไปใส่วิลเลียมด้วยความโมโห จากนั้นเขาก็พูดไปอย่างเสียฟอร์มว่า งั้นก็ให้ฉันออกไปจากที่นี่สิฉันพร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะออกไปสูบซิการ์ล่องเรือแล้วก็นอนกับเมียของฉัน แต่วิลเลียมก็ไม่ตอบกลับใดๆทั้งสิ้น พร้อมกับทำสีหน้าที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อเจมส์ได้เห็นแบบนั้นก็พูดขึ้นมาทันทีว่า หรือว่าอย่างสุดท้ายคงทำไม่ได้แล้ว วิลเลียมก็ตอบกลับไปทันที ผมเกรงว่าจะใช่แบบนั้น เธอเส้นเลือดในสมองแตก จูเลียตลูกสาวของคุณ ได้นำร่างของเธอไปฝังไว้ที่สุสานของวงตระกูล ซึ่งเมื่อเจมส์ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก และนี่ก็หมายความว่าเจมส์นั้นอยู่ในนี้มานานมากแล้วไม่ได้ออกไปไหน ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขานั้นจะทำอะไรกันแน่ และเขาก็ยังถามถึงหลานสาวของเขา ลูกสาวของวิลเลียมว่าเธอนั้นเป็นยังไงบ้าง วิลเลียมก็ตอบไปว่าเธอเป็นคนฉลาด หัวไวและรอบรู้เป็นอย่างมาก ซึ่งเจมส์เองก็ดีใจมากเมื่อได้ยินแบบนั้น แต่เขาก็หมดความอดทนเต็มทีแล้ว เขาจึงอยากจะออกไปจากที่นี่ แต่วิลเลียมก็พูดย้ำกับเขาไปว่า มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเจมส์เราต้องให้คุณอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหน่อย เพื่อที่จะสังเกตการณ์หลังพูดจบวิลเลียมก็เดินออกไปจากห้องนั้น และเมื่อเขาเดินออกจากห้องมา เราก็จะได้รู้และก็ได้เห็นว่า ในห้องที่เจมส์อยู่นั้น คือห้องเล็ก ๆ ที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อทดลองและสังเกตการณ์ในตัวของเจมส์ซึ่งทั้งหมดนี่คือการวิจัย เรื่องเปลี่ยนมนุษย์ให้เป็นหุ่นของเจมส์เดอะลอสพวกเขาพยายามคัดลอกความทรงจำและจิตใต้สำนึกของพวกมนุษย์เข้าไปในหุ่น ที่ไม่มีวันแก่ไม่มีวันป่วย เพราะว่าเจมส์เดอะลอสนั้นป่วยหนักเป็นโรคอะไรบางอย่าง และเขาก็มีเงินมหาศาล เขาจึงพยายามจะทำเรื่องนี้ร่วมกับลูกเขยของเขาอย่างวิลเลียม ตอนนั้นเจ้าหน้าที่สาวที่ควบคุมที่นี่ก็ได้บอกกับวิลเลียมไปว่า คราวนี้เขาอยู่ถึง 7 วันเลยเชียวนะ ถือว่าคืบหน้าไปมากเลยล่ะ ต้องการจะให้ทำลายเลยไหม วิลเลียมที่เฝ้ามองดูเจมอยู่ จากด้านนอกห้องทดลองนี้ เขาก็พูดออกไปทันทีว่าเอาเลย และเจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นก็ใช้แท็บเล็ตปิดระบบของเจมส์เดอะลอสพร้อมกับเผาทุกอย่างในห้องนั้นทันที ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจริง ๆ แล้วตอนนี้เจมส์เดอะลอสนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่ทว่าพวกเขาได้เก็บอัตลักษณ์ข้อมูลจิตใต้สำนึกของเจมส์เอาไว้ และก็ได้สร้างหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับเขาเป๊ะๆขึ้นมา แล้วก็ยัดจิตใต้สำนึกของเจมส์เข้าไปในหุ่นตัวนั้น แต่ทว่ามันก็ยังไม่ได้ผลแบบ100%เจมส์นั้นมีชีวิตอยู่ได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้น ก่อนที่ความทรงจำของเขาจะเลอะเลือน และก็กลายเป็นบ้าไปในที่สุด ซึ่งในช่วงเวลานี้เจมส์นั้นอยู่ได้เพียง 7 วันเท่านั้น ในร่างของ host ที่พวกเขาได้สร้างขึ้น สลับภาพตัดมาที่วิลเลียมในปัจจุบัน เขาก็ได้พาแคทด็อกมาดูอาวุธ ซึ่งแคทด็อกที่ได้อาวุธมามากมาย เขาก็ได้ยิงคนในหมู่บ้านอย่างว่าเล่น อย่างหลงระเริงในอำนาจที่เขามีอยู่ และก็ยังไม่ยอมออกเดินทาง ตามที่ตกลงกับวิลเลียมเอาไว้ แถมยังจับพวกชาวบ้านไม่ยอมปล่อยอีกด้วย และภาพก็ตัดมาที่เอมิลี่ในกลุ่มของพวก Ghost Nation พวกชนเผ่า Ghost Nation ก็ได้พาเชลยที่ถูกจับมาได้ เดินทางมาหายังหัวหน้าเผ่า เพื่อที่จะเป็นคนตัดสินชะตาของทุกคน ในขณะที่พวกนั้นกำลังเริ่มทำพิธีอะไรบางอย่าง เอมิลี่ที่มีไหวพริบก็ชิงแก้มัดเชือก และก็วิ่งหนีออกไปจากที่นั่นได้ ส่วนสตาฟเองก็พยายามจะหนีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทว่าเขานั้นก็ยังหนีไม่ได้ เขาถูกจับเอามีดจี้คอเอาไว้ จากนั้นคนที่เป็นหัวหน้าของพวก Ghost Nation ก็เดินเข้ามาหาเขาแล้วก็พูดว่า คุณมีชีวิตที่ยืนยาว เท่าที่บุคคลสุดท้ายจะจำได้ หลังพูดจบพวกนั้นกลับไว้ชีวิตเขา และก็ปล่อยตัวเขาไป ซึ่งสตาฟเองก็งงเป็นอย่างมาก ที่อยู่ๆเขาก็รอดมาได้ ตัดสลับภาพกลับมาที่เบอร์นาร์ดและเอลซีตอนนี้เบอร์นาร์ดนั้นหายดีแล้ว และพวกเขาก็กำลังวิเคราะห์เรื่องราวทั้งหมด เพราะอยากจะรู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหนกันแน่ และพวก The Lost นั้นพยายามทำอะไรกันอยู่ และตอนนั้นเบอร์นาร์ดก็บอกกับเอลซีว่า ผมว่าผมเคยมาที่นี่นะ ฟอร์ดเคยส่งผมมาที่นี่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจผมแยกแยะไม่ค่อยออก ซึ่งเอลซี่ก็ตอบกลับไปทันทีว่า ฉันรู้แล้วตอนค้นดูโค้ดของคุณ ความจำของคุณนั้นอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง มันล่องลอยไปมามันจึงทำให้คุณ ไม่รู้ว่าเรื่องไหนมันมาก่อนหรือว่าเรื่องไหนมันมาทีหลังกันแน่ เบอร์นาร์ดจึงพยายามรวบรวมความคิดอีกครั้ง เมื่อพอที่จะนึกได้ เขาก็พูดกับเอลซี่ไปทันทีว่า ผมไม่รู้แต่ว่าผมอาจรู้ว่าพวกนั้นทำอะไรกันที่นี่ พวกเขาไม่ได้สร้างหุ่นยนต์ แต่ใช้ฮาร์ดแวร์เดียวกัน แต่โค้ดก็ต่างกัน เอลซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้า เธอถือปืนได้พร้อมจะพังประตูเข้าไปข้างในนั้น เพื่อที่จะค้นหาความจริง ว่าข้างในอาคารนั้นมันมีอะไรกันแน่ แต่ฝั่งเบอร์นาร์ดก็เตือนอย่างมีความกังวลว่า บางทีเราอาจจะไม่อยากจะรู้ก็ได้ ว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ แต่เอลซี่ก็ยังคงยืนยันแล้วก็พูดไปอย่างมั่นใจว่า เราต้องดูข้างในนั้นให้ได้ว่ามันมีอะไร และเอลซี่ก็กำลังใช้ปืน ยิงพังประตูนั้นเพื่อที่จะเข้าไป แต่แล้วทันใดนั้นเบอร์นาร์ดก็เริ่มที่จะจับต้นชนปลายนึกภาพขึ้นมาได้ เขาอุทานออกมาทันทีว่า พวกเขาไม่ได้สร้างหุ่นยนต์จริง ๆ แต่ทว่าพวกเขานั้นกำลังสร้างอย่างอื่น และเบอร์นาร์ดก็ตะโกนเตือนเอลซี่ที่กำลังเปิดประตูเข้าไป แต่ทว่ามันก็ไม่ทันการเอลซี่ได้พังประตูเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็เปิดประตูเข้าไปในนั้นได้สำเร็จ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าข้างในนั้นมันมีอะไรกันแน่ จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาที่วิลเลียม ตอนนี้ลอเรนกำลังถูกพวกของแคทด็อกทรมานอย่างหนักกลางสายฝน ส่วนวิลเลียมก็นั่งอยู่อย่างเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยทั้งสิ้น และตอนนั้นเขาก็ได้พูดกับแคทด็อกไปว่า นายกำลังทำให้เราเสียเวลานะ จริงๆ เราควรจะไปได้แล้ว แล้วก็ปล่อยคนเหล่านี้ไป แต่ทว่าแคทด็อกก็พูดเย้ยวิลเลียมไปว่า นายคงไม่พอใจละสิที่ฉันทรมานคู่หูของนาย ความตายกับฉันนั้นมันเป็นเพื่อนกัน จริง ๆ แล้วฉันเพิ่งตายไปเอง แต่ทว่าฉันก็ฟื้นขึ้นมาได้ เพราะว่าความตายนั้นมันไม่ต้อนรับฉัน จากนั้นเขาก็เอาสารเคมีทำระเบิด ให้เมียของลอเรนเอามันไปให้ลอเรนดื่ม เมียของลอเรนก็จำเป็นจะต้องหยิบมันออกไปด้วยความหวาดกลัว ส่วนลูกสาวของทั้งสองนั้นก็ได้แต่ร้องไห้อย่างหนักที่ได้เห็นพ่อแม่ของตัวเองโดนกระทำแบบนั้นต่อหน้าต่อตา วิลเลียมที่เห็นแบบนั้นเขาก็หวนคิดถึงลูกสาวของเขา จนสุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว เขาเริ่มโมโหแล้วก็พูดสวนกับแคทด็อกไปว่า แกไม่รู้เลยใช่ไหม ว่าแกนั้นเคยโดนใครคนหนึ่งฆ่ามาแล้วกี่ครั้ง แกจำไม่ได้ละเซทั้งๆที่เขาคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้าแกอยู่ตลอด หลังพูดจบวิลเลียมก็ใช้ขวดเหล้าฟาดเข้าไปที่โต๊ะเพื่อให้มันแตกเป็นปากฉลาม และก็เอามันแทงเข้าไปใส่ที่คอของแคทด็อกอย่างจัง จนทำให้แคทด็อกนั้นล้มลงไปนอนกองอยู่กับพื้น จากนั้นวิลเลียมก็ลงมือหยิบปืนขึ้นมา และก็ยิงใส่ลูกน้องสมุนของแคทด็อกตายอย่างรวดเร็วและอนาถสมกับชื่อมัจจุราชชายชุดดำที่พวกหุ่นต่างก็หวาดกลัวเป็นอย่างมาก เขาเอาลูกน้องของแคทด็อกคนหนึ่งมาบังเอาไว้ จากนั้นก็บรรเลงยิงใส่คนแล้วคนเล่าเพียงไม่นานคนพวกนั้นก็ตายเกลี้ยง และวิลเลียมก็เดินเข้าไปช่วยลอเรนและเมียของเขาให้ปลอดภัย จากนั้นเขาก็ได้เอาสารเคมีไปยัดใส่ปากของแคทด็อกแล้วก็ยื่นปืนให้กับลอเรนให้เป็นคนจัดการ เพื่อชำระแค้นให้กับแคทด็อกลอเรนก็ยิงปืนใส่ไปที่แคทด็อกทันที จนเกิดการระเบิดขึ้น ร่างของแคทด็อกนั้นเละเป็นจุณ และแล้วภาพก็ตัดย้อนกลับไปในอดีตอีกครั้ง ที่หุ่นยนต์ทดลองครึ่งมนุษย์ที่พวกเขาได้ผสมเข้ากับเจมส์เดอะลอสซึ่งตอนนี้เจมส์นั้นก็ยังคงอยู่ในห้องห้องเดิม และยังทำกิจวัตรแบบเดิมอยู่ตลอด และแล้ววิลเลียมก็ได้เดินเข้ามาหาเขาอีกครั้ง แต่ทว่าในรอบนี้นั้นคงจะเป็นเวลาที่ผ่านไปนานหลายปีแล้ว เนื่องจากว่าวิลเลียมนั้นก็เริ่มที่จะมีอายุมากขึ้นแล้วนั่นเอง เจมส์ที่หันไปเห็นก็ถามไปอย่างสงสัยว่าแกเป็นใครกันวะวิลเลียมจึงตอบกลับไปว่าไม่เจอกันนานเลยนะเจมส์ฝั่งเจมส์เดอะลอสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็หยุดมองเพ่งไปสักครู่และเขาจึงนึกขึ้นได้และก็ถามกลับไปทันทีว่านั่นวิลเลียมเหรอ อาการของฉันไม่ดีขึ้นเลยสินะ วิลเลียมที่มาดขรึมขึ้นก็ตอบไปทันทีว่า เกรงว่าจะไม่คุณรู้สึกยังไงบ้างเจมส์ซึ่งเจมส์ก็ตอบกลับไปอย่างอารมณ์ดีว่า ดีกว่าสภาพของนายในตอนนี้ก็แล้วกัน เขาพูดไปด้วยหัวเราะไปด้วย ดูเหมือนว่าตอนนี้เขานั้นมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก จากนั้นทั้งสองก็มานั่งคุยกันเหมือนเดิม โดยที่มีเจ้าหน้าที่อยู่ข้างนอก คอยมองดูจอมอนิเตอร์อยู่ตลอด เจมส์ก็ยังพูดด้วยน้ำเสียงโมโหคำเดิมไปว่า ให้ฉันออกไปจากที่นี่สักทีเถอะฉันสบายดีและฉันแข็งแรงมาก แต่ในขณะที่เขากำลังพูดอยู่ เสียงของเขาก็ติดติดขัดขัดๆวิลเลียมจึงพูดกลับไปทันทีว่า คุณรู้สึกถึงมันได้มากขึ้นใช่ไหมเหล่าวิศวกรเรียกมันว่า การรับรู้แบบย่ำอยู่กับที่ ความคิดของคุณคงที่ได้ไม่กี่ชั่วโมง หรือไม่ก็ไม่กี่วัน จากนั้นมันก็เริ่มสลายไป เป็นแบบนั้นทุกครั้งเลย ตอนแรกเราก็คิดว่าความคิดของคุณนั้น ไม่ยอมรับในร่างกายใหม่ เหมือนกับอวัยวะที่เข้ากันไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้วไม่เลย ความคิดของคุณปฏิเสธความจริงต่างหาก นี่เป็นครั้งที่ 147 แล้วนะเจมส์แต่ฝั่งเจมส์เองก็ยังคงเถียงกลับไปว่า ฉันรู้สึกปกติสุดๆ ด้วยน้ำเสียงที่ติดขัด วิลเลียมจึงพูดกับเขาไปอีกว่า ผมไม่มั่นใจอีกต่อไปแล้ว คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ค้ำฟ้า คุณเป็นคนเจ้าชู้โหดร้ายใจหิน และไร้จริยธรรม ทั้งในเรื่องธุรกิจและครอบครัว เป็นเศษสวะตัวจริงเลยล่ะ ซึ่งเมื่อเจมส์ได้ยินแบบนั้นก็สั่นไปทั้งตัว และก็สวนกลับไปทันทีว่า อยากจะให้ฉันอยู่ในนี้ไปตลอดกาลอย่างนั้นใช่ไหม สนุกละสิท่าที่ได้คุมบริษัทของฉัน นอนกับลูกสาวของฉัน ฝั่งวิลเลียมก็ตอบกลับไปทันทีว่าจูเลียตตายแล้ว เธอฆ่าตัวตาย เจมส์ก็เสียใจเป็นอย่างมากเมื่อได้ยินแบบนั้น แต่เขาก็สวนกับวิลเลียมไปทันทีว่า เธอจะทำแบบนั้นไปทำไมกัน แกไปทำอะไรเอาไว้ และวิลเลียมก็ตอบกลับไปอย่างเศร้าหมองว่า โลกจะดีกว่านี้ถ้าหากว่าไม่มีคุณเจมส์อาจจะรวมถึงผมด้วย และเจมส์ก็ยังคงฝืนตัวเองลุกขึ้นมาแล้วก็คลุ้มคลั่งเขาตะโกนเรียกหาโลแกนลูกชายของเขา แต่ทางฝั่งวิลเลียมก็บอกไปว่าโลแกนใช้ยาเกินขนาดเขาไม่อยู่แล้ว เขาคงจะกลัวความจริงเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอก แล้ววิลเลียมก็เดินออกจากห้องไป ปล่อยให้เจมส์คลุ้มคลั่งอยู่ในห้องนั้นตามลำพัง และวิลเลียมก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่เก็บเจมส์เอาไว้สังเกตการณ์ต่อไป ตัดสลับภาพกลับมาที่เบอร์นาร์ดและเอลซี่ที่เดินเข้าประตูมาตามหาความจริง เอลซี่ก็เดินนำหน้าพร้อมกับถือปืนเอาไว้ในมืออยู่ตลอด บรรยากาศข้างในนี้ดูอึมครึมและระทึกเป็นอย่างมาก มีเพียงไฟฉุกเฉินสีแดงเท่านั้น ที่คอยส่องสว่างอย่างสลัวสลัวและแล้วทั้งคู่ก็ต้องมาหยุดเมื่อมาเจอกับใครบางคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เอลซี่จึงเปิดประตูเข้าไปในห้องนั้นอีกทีหนึ่งแต่ทางฝั่งเบอร์นาร์ดก็พยายามตะโกนห้ามเธอ แต่ทว่าก็ไม่ทันการ ประตูได้เปิดออกและเอลซี่ก็เดินเข้าไปในนั้น และแล้วเอลซี่ก็ได้เห็นชายคนหนึ่งที่กำลังออกกำลังกายอยู่บนเครื่องออกกำลังกายอยู่ และแล้วชายคนนั้นก็เดินเข้ามาหาเอลซี่ซึ่งเขาก็คือเจมส์เดอะลอสนั่นเอง ตอนนี้เขากำลังคลุ้มคลั่งและก็ใช้เศษกระจกปาดไปที่ใบหน้าของเขาจนเป็นแผลเต็มไปหมด และเจมส์เดอะลอสก็พุ่งตัวเข้ามาเพื่อที่จะทำร้ายเอลซี่แต่ทว่าเบอร์นาร์ดก็เข้ามาสกัดช่วยเอาไว้ได้ ด้วยสภาพร่างกายของเจมส์ที่ไม่คงที่ก็ไม่มีพละกำลังได้ต่อสู้กับเบอร์นาร์ดได้ เบอร์นาร์ดได้กระแทกเขาอย่างจัง จนล้มลงไปเลยไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีก ทั้งคู่จึงรีบขังเจมส์เอาไว้ในนั้นอีกครั้ง จากนั้นเอลซี่ก็หันมาถามเบอร์นาร์ดไปด้วยความตกใจว่า บอกฉันมาทีซิว่านั่นคือหุ่นไม่ใช่มนุษย์ เบอร์นาร์ดก็ตอบกลับไปว่า ผมคิดว่าน่าจะทั้งสองอย่าง เขาคนนั้นคือเจมส์เดอะลอส เอลซี่ก็คิดตามแล้วก็พูดขึ้นว่า เขาน่าจะตายไปนานแล้วไม่ใช่หรอ พวกนั้นสร้างร่างของเขาขึ้นมา แล้วก็ลอกเอาความคิดของเขาเข้าไปในหน่วยควบคุม ให้มันเหมือนกับหุ่นของเราอย่างนั้นใช่ไหม และพวกเขาก็ยอมให้เราตายอยู่ที่นี่ไม่ยอมให้ใครมาช่วย เพียงเพราะอยากจะให้ใครบางคนอยู่ค้ำฟ้าอย่างนั้นหรอ ฉันจะไปที่เมซาจะติดต่อกับภาคพื้น ช่างหัวฟอร์ดกับเรื่องบ้าๆของพวกเขา และในตอนนั้นเบอร์นาร์ดก็นึกภาพอะไรได้ เขาได้พูดใส่เอลซี่ไปทันทีว่าเดี๋ยว ผมรู้แล้วว่าฟอร์ดส่งผมมาที่นี่ทำไม เขาให้ผมพิมพ์หน่วยควบคุมให้กับใครบางคน บุคคลอื่นที่เป็นมนุษย์ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าบุคคลนั้นเป็นใครกันแน่ ซึ่งไอ้ลูกกลมๆที่เขาเห็นนี่แหละ คือจิตใต้สำนึกความทรงจำของใครบางคน ที่ฟอร์ดนั้นได้สั่งให้เขามาทำขึ้น เบอร์นาร์ดก็ยังพูดกับเอลซี่ไปอีกว่า ผมต้องหาความจริงให้ได้ เราต้องไปที่เก็บหน่วยความจำของพวกคุณและเชื่อมต่อกับฐานข้อมูลที่นั่นโดยตรง ผมจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หากว่าเราช่วยกันเราจะสามารถทำมันได้ ตั้งแต่ฟอร์ดตายทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป นี่มันเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง ว่าผมนั้นอยากจะเป็นใคร ได้โปรดให้โอกาสผมเถอะซึ่งเมื่อเอลซี่ได้ยินแบบนั้น ก็ยกโทษให้กับเบอร์นาร์ดและทั้งคู่ก็ลุยกันต่อ ซึ่งเมซาที่เอลซี่พูดถึงนั้น ก็คือชื่อของตึกที่เหล่าเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่ ที่ใช้ควบคุมสวนสนุกแห่งนี้นั่นเอง และในขณะที่พวกเขากำลังจะออกเดินทาง ในตอนนั้นเบอร์นาร์ดก็จำเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างได้ ซึ่งมันก็เป็นตัวของเขาเองที่เป็นคนทำลายที่นี่ หลังจากที่เขาได้มาพิมพ์หน่วยข้อมูลของใครบางคน ตามคำสั่งของดรฟอร์ดแล้ว เขาก็ได้สั่งพวกหุ่นดอยสีขาว สังหารเหล่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่ในนี้ทั้งหมด จากนั้นพวกหุ่นดอยก็ทยอยฆ่าตัวเองตายไปด้วยเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะไม่ให้ใครรู้เรื่องโครงการนี้ สลับภาพตัดกลับมาที่วิลเลียม เขาก็ได้รับคำขอบคุณจากเมียของลอเรนที่เขาได้ช่วยเหลือหมู่บ้านนี้เอาไว้ ตอนนี้วิลเลียมก็กำลังเตรียมพร้อมเพื่อจะออกเดินทางต่อ โดยที่มีคนของลอเรนตัดสินใจที่จะร่วมเดินทางไปกับเขาด้วย เพื่อตอบแทนบุญคุณในครั้งนี้ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวอยู่นั้น อยู่ๆลูกสาวของลอเรนก็พูดกับวิลเลียมไปว่า คนพวกนี้อาจจะจำไม่ได้ แต่ฉันรู้ว่านายนั้นเป็นใครวิลเลียมทำดีแค่ครั้งเดียวมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอก ซึ่งวิลเลียมเองก็ตอบไปทันทีว่า ใครบอกว่าฉันทำดีล่ะ นายอยากจะให้ฉันเล่นเกมของนายอย่างนั้นใช่ไหมฟอร์ด ฉันก็จะเล่นมันให้ถึงกึ๋นเลยล่ะ เพราะเขารู้ว่าคนที่พูดผ่านลูกสาวของโลเรนนั้นคือดรฟอร์ด แต่แล้วลูกสาวของโลเรนนั้นก็ยังพูดต่อไปอีกว่า นายยังคงไม่เข้าใจในเกมที่เรากำลังเล่นอยู่ ถ้านายมองไปข้างหน้านายก็มองผิดทางแล้วล่ะ หลังพูดจบลูกสาวของโลเรนก็ได้สติกลับคืนมา และก็วิ่งไปหาพ่อแม่ของเธอ ซึ่งวิลเลียมเองก็ไม่ได้ตอบกลับใดๆทั้งสิ้น ได้เพียงแต่เอาคำพูดนั้นกลับมาครุ่นคิด จากนั้นพวกเขาก็พากันออกเดินทาง พวกเขาได้ขี่ม้าผ่านทุ่งกว้างไปเรื่อยๆ จนได้ไปเจอกับใครบางคน ที่ขี่ม้าตรงเข้ามาหาพวกเขา วิลเลียมที่เห็นแบบนั้นก็ตั้งใจมองดูด้วยความสงสัย และคนคนนั้นก็คือเอมิลี่นั่นเอง ทั้งสองต่างจ้องมองหน้ากัน เหมือนกับว่าเคยรู้จักกันมาก่อน และแล้วเอมิลี่ก็พูดกับวิลเลียมไปว่า สวัสดีค่ะพ่อ และเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 4 ซีซั่น2 ของซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่มีชื่อว่า Westworld ตอนนี้เหมือนกับว่าทุกคนนั้นกำลังอยู่ในช่วงรวบรวมพลพรรคแต่ละกลุ่มแต่ละพวกก็มีคนเพิ่มจำนวนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งโดโลเลสที่มีผู้คนมาเป็นพวกมากขึ้นเรื่อยๆ หรือจะเป็นฝั่งของเมฟที่เริ่มจะมีพรรคพวกมากขึ้นเช่นเดียวกัน รวมถึงฝั่งของวิลเลียมด้วย ที่ตอนนี้เขาได้ช่วยคนในหมู่บ้านของโลเลนเอาไว้ และคนเหล่านั้นก็เต็มใจ ที่จะออกตะลุยไปกับเขาด้วย และสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น ก็คือการพยายามที่จะเอาจิตใต้สำนึกของพวกมนุษย์เข้าไปใส่ในหุ่น เพื่อให้มีชีวิตยืนยาวไร้โรคภัยและเป็นอมตะ แต่จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่ามันยังคงจะยังไม่ได้ผล100%และนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่วิลเลียมเคยบอกกับลอเรนว่ามันเป็นความผิดพลาดของเขาที่ได้ทำเอาไว้ในสวนสนุกแห่งนี้หรือไม่ อีกไม่นานปริศนานี้ก็คงจะถูกเปิดเผย และที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยไปกว่านั้นก็คือเอมิลี่ที่พลัดตกลงไปจากหน้าผา จนเข้ามาสู่ยัง westworld โลกของตะวันตกแห่งนี้ จริง ๆ แล้วเธอนั้นคือลูกสาวของวิลเลียมทายาทเจ้าของบริษัทเดอะลอสคงเป็นเพราะแบบนี้ เธอจึงสามารถพูดภาษาของพวก Ghost Nation ได้ เพราะเธอคงคลุกคลีอยู่กับสวนสนุกแห่งนี้มาตั้งแต่เกิดนั่นเอง บอกเลยว่าเรื่องราวต่อจากนี้ มันจะดำเนินไปในทิศทางไหน ยังไงเราต้องมาตามลุ้นกัน และสำหรับวันนี้ผมเองก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ